สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งข่าวพี่น้องประชาชนวันนี้ก็เป็นเรื่องที่เบาสมองกันบ้างนะครับวันนี้ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชนหรือว่าทางสดร.ได้มีการเปิดเผยว่าวันนี้นะครับวันที่ สิบแปด นี้เป็นคืนที่จันทร์เต็มดวงซึ่งดวงจันทร์จะอยู่โคจรอยู่ในระยะไกลโลกมากที่สุดในรอบปีหรือว่าที่เราเรียกว่าไมโครฟลูมูนระยะห่างจากโลกประมาณ สี่แสนหนึ่งพันสิบเอ็ด กิโลเมตรคืนนี้จะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงและพิเศษไปกว่านั้นนะครับดวงจันทร์จะมีขนาดเล็กที่สุดในรอบปีก็จะเริ่มสังเกตเห็นดวงจันทร์ได้ด้วยตาเปล่าทางทิศตะวันออกหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าก็เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปจนถึงรุ่งเช้าก็รอดูกันนะครับดวงจันทร์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในรอบปีสำหรับดวงจันทร์ที่เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเราจะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงมีขนาดปรากฏใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็มีระยะห่างจากโลกอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรก็เป็นข่าวเบาๆนะครับที่นำมาแจ้งกับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ